สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว HoraHoro ทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับรายการ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยค่ะ ในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ เรามาเริ่มกันที่ราศีเมษ แล้วก็เป็นดวงประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าชาวราศีเมษจะมีดวงชะตาเป็นเช่นไรบ้างในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกนะคะ ตำแหน่งของอัตตะ ตัวตนของท่านในแนวทางความคิดช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่อน มันอ่อนแรง หมดแรง ท้อแท้นะคะ แล้วก็เริ่มเกิดภาวะที่เรารู้สึกว่าเรากำลังฝืนหรือว่ากำลังพยายามทำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นความสุขในชีวิตตัวเองสักเท่าไหร่ ความเป็นตัวตน ความเป็นตัวเองเนี่ยมันได้สูญหายไป แล้วก็ก่อทำให้เกิดเป็นความรู้สึกแบบเฮ้ย มันควรจะต้องถึงเวลาพักผ่อนได้แล้วล่ะ อ้าว ก็ทิ้งท้ายทิ้งทวนก่อนจะไปพักผ่อนเที่ยวในปีใหม่ช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้มันหมดกำลังพอดีเลย ถ้าต่อปลั๊กไปได้อีกสักหน่อย เสริมพลังไปอีกสักหน่อย เรื่องของการทำงานผมมองว่าอาจจะเข็นไปได้ในอีกช่วงหนึ่งเดือนนี้อย่างที่ไม่มีปัญหาค่ะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของหินะ หินะก็คือความหายนะ ความไม่ดีไม่งามในช่วงเดือนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายการเก็บออมเงินของตัวเราเองในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยคุณอาจจะมีเป้าหมายความคิดว่า ปีนี้ฉันจะเก็บเงินเพื่อจะซื้อจุดจุดจุดอ่ามันก็แล้วแต่แต่ละคนนะบางคนอาจจะซื้อบ้านบางคนอาจจะซื้อรถ หรือว่าบางคนอาจจะซื้อของขวัญที่มีมูลค่าสูงๆหน่อย เพื่อเป็นของขวัญกำลังใจให้กับชีวิตตัวเองได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป้าหมายที่เคยตั้งเอาไว้เนี่ยมันเป็นแผนที่เรียกได้ว่าล้มเหลวนะ เงินเนี่ยมันเก็บไม่ถึงเป้า เก็บไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คือมีเกณฑ์จะต้องใช้จ่ายออกไปในเรื่องของอื่นๆนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะเกณฑ์เก็บเงินออมเงินในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าล่มสลายอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของทะนัง ทะนังก็คือเรื่องของทรัพย์สมบัติมีค่านะคะ ในช่วงปีนี้เนี่ยในช่วงเดือนนี้ทิ้งท้ายก่อนสิ้นปีนะคะ เราอาจจะมีความคิดเกี่ยวกับอยากจะปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของการไปซ่อมบำรุงรถ อ่า หรืออาจจะเป็นเรื่องของการรีโนเวทบ้าน เปลี่ยนแปลงบ้าน ซ่อมแซมทนุบำรุงบ้าน ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เงินที่เราได้เก็บมาเนี่ย ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป้าตามที่เราอยากจะได้ทรัพย์สมบัติ แต่มันเป็นสิ่งที่สามารถจะเอามาใช้กับการซ่อมบำรุงบ้านรถของเราที่มีอยู่ณวันนี้ณปัจจุบันนี้ได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตา ปิตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเรานะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ทำดีไม่ค่อยเป็นผลในทิศทางที่ดีเท่าไหร่ หรือว่าเจ้านายหัวหน้าของเราเนี่ยไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เราทำ ทั้งๆที่ในใจเราก็คิดแล้วนะว่าเฮ้ยพยายามหนักมากเลยนะ ทุ่มเทหนักมากๆเลยนะ เหนื่อยมากกว่าคนอื่นๆอีกนะ แต่เจ้านายเขาก็ยังไม่มองเราในแง่ดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกท้อ แล้วก็ถอดใจกับการทำงานในช่วงเวลาณปัจจุบันก็เป็นไปได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราทำดีของเรา มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีให้เรากับ ให้กลับคืนภายในวันนี้เดี๋ยวนี้นะ แต่เราทำดีต่อไปของเราเรื่อยๆ โอ้เชื่อว่าในท้ายที่สุดคนจะต้องมองเห็นในสิ่งที่เราทำ ทำดีจะต้องได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตา มาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บของผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะ ก็คือเหมารวมเลยนะว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นสมาชิกผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรา ช่วงเดือนนี้เนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ปัญหาเกี่ยวกับโรคปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกต่างๆนานานะคะ แต่ว่าสิ่งที่ท่านเป็นเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้บอกกับเรา อาจจะไม่ได้พูดกับเราว่าเออตอนนี้เขาไม่สบายนะเขาเจ็บเข่านะเขาปวดแขนนะ คือเขาอาจจะไม่ได้พูดกับเรา เนื่องจากว่าอาจจะกลัวเราเป็นห่วง อาจจะกลัวเราแบบรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี รู้สึกมาเป็นห่วงอะไรในตัวท่านมากๆจนเกินไปนะคะ มันเป็นความคิดของมุมมองของผู้ใหญ่ของท่านเอง เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ก็สังเกตคนในครอบครัวผู้ใหญ่ในครอบครัวหน่อยว่าเขามีเดินกระเพกกระเพกหรือเปล่า หรือว่าเขาเดินไปจับเข่าจับแขนบีบนวดตัวเองอยู่เรื่อยๆหรือเปล่านะคะ ให้เราสังเกตท่านดูแล้วก็ถามไถ่อาการของท่านด้วยนะคะ ก็จะเป็นการดูแลกันได้ทันท่วงทีไม่ว่าจะป่วยหนักหรือป่วยเบาก็ตามแต่นะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของโภคา โภคาก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือเกี่ยวกับเรื่องของอสังหา มันมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับปรุงแก้ไขหรือว่ารีโนเวทบ้านซ่อมบำรุงบ้านเกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละอย่างชัดเจนเลยนะคะ ในบางราย แล้วก็สำหรับในบางท่านเนี่ย ก็จะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องอยากจะได้ถิ่นฐานที่อยู่ใหม่ คิดขนาดนั้นเลยนะ แต่ถามว่าจะได้ภายในเดือนธันวาคมนี้เลยหรือเปล่า คือมันก่อก่อกำแพงอิฐเนี่ยมาสักประมาณครึ่งทางได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดกับเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยมันได้มันมีโอกาสที่จะได้มาเนี่ยครึ่งทางแล้ว เหลืออีกครึ่งทางนับจากนี้นะคะ ว่าคุณอยากจะตั้งเป้าหมายตรงนี้อยู่ไหม คุณอยากจะไปต่อกับสิ่งที่คุณตั้งความหวังตั้งความคิดตรงนี้เอาไว้อยู่ไหม ก็สามารถจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตใกล้ๆนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชฌิมา มัชฌิมาก็คือความพอประมาณปานกลางหรือว่าสิ่งที่ไพ่กำลังอยากจะบอก อยากจะเตือนกับเราในช่วงเดือนนี้นะว่าเฮ้ยมีอะไรต้องระมัดระวังกันบ้างหรือเปล่านะคะก็จะเป็นเรื่องของเกณฑ์การใช้เงินอีกอยู่ดีค่ะคือที่ผ่านมาเนี่ยภาพรวมเนี่ยมันเหมือนกับมีเรื่องของการต้องใช้เงินเยอะเหมือนกัน นะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยมีการใช้จ่ายเงินเกินตัวหรือเปล่านะแล้วก็หน้าของเราเนี่ยเวลาเดินไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยการกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม นั่นหมายความว่าเงินที่ยังมีอยู่ในบัญชีเนี่ยมันมีแต่แต่ละครั้งที่เราเดินเข้าไปกดเนี่ยมันเหมือนกับโอ้ยเงินมันล่อยหลอลงมาเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยมันเหลือเงินน้อยจังเลยมันไม่ได้เหลือมากตามที่เราต้องการจะพอถึงสิ้นเดือนหรือเปล่านะจะพอเอาเงินไปเที่ยวหรือเปล่านะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนก็เตือนกันเอาไว้เลยว่าเรื่องของการเก็บออมเงินหรือวางแผนในการใช้เงินก็จะต้องคิดให้ดีๆวางแผนออมเงินให้ดีๆนะคะ ต่อมาค่ะไพ่ใบแรกในบรรทัดที่สอง ตำแหน่งของตนุตนุก็คือตัวตนของเราในแนวทางการปฏิบัตินะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันก็จะมีความคิดเกี่ยวกับความ ปรงความแบบโอ้ยไม่สนใจละ ช่างมันละไม่อยากจะรู้ร้อนรู้หนาวไม่อยากจะสนใจไม่อยากจะใส่ใจอะไรมากๆนะคะมันก็เหมือนกับเราเหมือนทำตัวเป็นคนแก่นะคะแล้วก็หันหลังให้กับความสำเร็จหรือว่าหันหลังให้กับภาพที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดในชีวิตถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาก็จะหันไปดูแล้วเนาะพระอาทิตย์ตกดินตอนช่วงเวลาแบบโอ้โหแสงกำลังสวยท้องฟ้ากำลังเป็นสีทองขนาดนี้อยู่ริมทะเลขนาดนี้ feel ของคนทั่วไปก็คือต้องว้าวไปกับวิวทิวทัศน์ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้เราทำตัวเหมือนกับหันหลังแล้วก็ไม่สนใจไม่แคร์สื่อไม่แคร์ใดๆนะคะมันเหมือนกับว่าเราที่ผ่านมาเราเราท้อแล้วล่ะเราทำดีเต็มที่แต่ก็ไม่มีใครเห็นผลนะคะก็บอกเลยว่าพยายามต่อไปแล้วก็ช่วงนี้ถ้ามันเหนื่อยมันท้อกับสิ่งที่ทำอยู่ไม่เป็นไรค่ะหันหลังหันหลังมาแล้วก็หาเวลาไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปทำอะไรที่มันมีความสุขกับชีวิตแล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยยังเป็นตัวแทนของการพักผ่อนยาวๆการหยุดยาวเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็วางแผนการท่องเที่ยวให้ดีๆเพราะในช่วงเวลานี้มีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนยาวๆนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งกระดุมพระกระดุมพระก็คือเรื่องของการเงิน ในเกณฑ์การเงินเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีการใช้เงินเยอะๆในช่วงตอนต้นธันวาตอนต้นเดือนนะคะแต่ว่าในช่วงกลางๆเดือนมานี้เนี่ยมันก็จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆทางด้านการเงินทำให้เรามองเห็นอนาคตใหม่ทำให้เรามองเห็นลู่ทางการหาเงินใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงหลังปีนี้เป็นต้นไปอ่าก็จะมีคนหวังดีค่ะเอาเอาโอกาสตรงนี้มายื่นให้นะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโชคลาภเงินทองด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมีคนรอบตัวมีคนรอบข้างเนี่ยเขามาชักชวนให้เราแบบเฮ้ยซื้อตามเขาดีเขามั่นใจเลขนี้เขาฝันมาแล้วเราซื้อตามเขาก็มีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์มีโชคลาภกับเขาตามไปด้วยนั่นเองค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะสหัชชะก็คือเรื่องของเพื่อนนะคะในช่วงเวลานี้ก็ชัดเจนเนาะ กับความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อนเนี่ยมันอาจจะได้ ติดต่อกันบ้างผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าได้รับรู้ข่าวสารของเขาได้รับรู้การเคลื่อนไหวของเขาว่าเออช่วงนี้เขาเป็นยังไงสุขสบายดีไหมเขาทำงานอะไรเขามีชีวิตเป็นอย่างไร ได้รู้กันทางโซเชียลมีเดียต่างๆแต่ว่าในเรื่องของการมาพบปะพูดคุยติดต่อกันเนี่ยโดยตรงซึ่งซึ่งหน้ามากินข้าวด้วยกันดูหนังฟังเพลงด้วยกันช่วงนี้มันไม่มีอะไรแบบนั้นเลยกับเรื่องของความเป็นเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นรวมไปถึงท่องเที่ยวปีใหม่ก็ไม่ต้องถามเลยนะว่าไปกับใครไปกับเพื่อนหรือเปล่าเปล่าเลยเพื่อนนี่งดไปเลยเดือนนี้คงจะไม่ได้เจอกันเลยนะคะแล้วก็อาจจะมุ่งเป้าไว้ที่ทางครอบครัวหรือว่าเป็นเรื่องของแฟนในกรณีของท่านใดที่มีแฟนมากกว่า ต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุพันธุก็คือตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะหรือว่าเป็นคนในครอบครัวของเรานะคะช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์แบบได้เดินทางไปมาหาสู่ได้ติดต่อซึ่งกันและกันแล้วก็วางแผนท่องเที่ยวร่วมกันนะอาจจะไปกันแบบเป็นครอบครัวเป็นเครือญาติเป็น family ก็เป็นไปได้นะคะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนั่นเองต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะปุตตะก็คือเรื่องของลูกหลานต้องบอกเลยว่าเป็นเกณฑ์แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ สำหรับกรณีท่านใดที่ต้องการจะมีลูกนะคะเพราะว่าถ้าตัวเราเองอยากมีถามแฟนของเราสามีของเราหรือว่าคุณภรรยาของเราว่าเขาอยากมีเหมือนกันกับเราไหมเพราะว่าจริงๆแล้วโอมองว่ามันจะเป็นอะไรที่คอนทราสต์แล้วก็แตกต่างกันมากถ้าเราอยากมีเขาจะไม่อยากมีตรงข้ามถ้าเขาอยากมีเราเองก็จะไม่อยากมีค่ะเพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของเกณฑ์การมีบุตรเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องดูๆกันไปก่อน <laughs> มันอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับแผนตรงนี้ที่เราคิดเอาไว้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของอริ อริก็คือคู่ศัตรูคู่อาฆาตนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามาในรูปแบบแบบโอ้โหละครมากๆเพราะว่าคนที่เขาจะเป็นคนที่ไม่ดีกับเราหรือว่าเราไม่สามารถจะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้เขาจะเป็นคนที่แสดงแสดงออกในทางตรงกันข้ามค่ะคือต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างต่อหน้าดีกับเรามากเลยพูดดีกับเรามากเลยแต่ลับหลังเนี่ยก็คือเอาเราไปพูดดินทาเสียเสียหายหาย ทำให้คนส่วนใหญ่ก็มักจะมีความคล้อยตามกับคำพูดเขาเชื่อในคำพูดเขาไปด้วยเพราะว่าคนนี้เขาเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของคำพูดคำจาของเขาเขาเป็นคนพูดดีมากๆนะก็เลยทำให้คนอื่นเชื่อเขาแต่ส่วนตัวแล้วโอมองว่าก็ช่างเขาเถอะนะคะคือช่างเขาเราก็อยู่ในมุมของเราถ้ามันยังไม่ได้เดือดร้อนมีผลกระทบอะไรกับตัวเรามากจนสร้างความเสียหายก็อยากจะให้ปล่อยวางณจุดจุดนี้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับความเป็นคู่อริเนี่ยช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์แบบไม่พอใจคนรักของคุณในกรณีท่านใดที่มีแฟนแล้วมีคู่อยู่แล้วนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ ที่เรารักกันเนี่ยมันอาจจะรู้สึกเหมือนห่างเหินจนเรารู้สึกหึงหวงรู้สึกรักรักแค่ระคายเคืองใจว่าเอ๊ะเขาเปลี่ยนไปเนี่ยเพราะคนอื่นหรือเปล่า มีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนใจไปรักใครไม่รักเราแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความคิดแบบเนี้ยเกิดขึ้นนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่กับทุกๆคนนะไม่ใช่ว่าคุณฟังโอไปปุ๊บเราไปหาเรื่องทะเลาะกับแฟนอย่างนั้นไม่เป็นผลในทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะแต่ว่าแค่อยากจะบอกอยากจะเล่าทุกอย่างที่ไพ่เขาพูดออกมาแล้วก็เอาว่าเราก็ไปดูสังเกตพฤติกรรมของตัวเราเองสังเกตพฤติกรรมของคุณแฟนนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นจริงๆหรือมันมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างที่ไพ่เขาเตือนมาเนี่ยจริงเท็จแค่ไหนนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตานีปัตตานีก็คือเรื่องของความรักอ้าวชัดเจนกันอีกแล้วค่ะว่ามันมีเกณฑ์เกี่ยวกับการโดนหักหลังเกิดขึ้นนะคะ ก็ถ้าท่านใดที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะในช่วงเวลานี้มันไม่มีความไว้วางใจกันเลยหึงหวงกันทะเลาะกันทะเลาะกันก็จะแต่เรื่องคนอื่นทะเลาะกันก็แต่เรื่องหึงหวงไม่ไว้วางใจกันทำไมเธอเที่ยวกับเพื่อนบ่อยจังทำไมเธอไปกับคนนู้นคนนี้บ่อยจังทำไมไม่ไปกับฉันเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่สำหรับเกณฑ์ความรักท่านที่มีคู่อยู่แล้วแนะนำว่ามีอะไรก็คุยกันด้วยเหตุและผลอย่าใช้ความรุนแรงแล้วก็พูดจากันดีๆอย่าพูดจารุนแรงแบบพานพะโลแล้วก็ใช้คำพูดหยาบๆมันไม่ดีมันไม่ได้ส่งผลกระทบด้านดีกับความรักของเราทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ท่านที่โสด ในช่วงเวลานี้เนี่ยกับเรื่องของความรักโอมองว่าปล่อยผ่านไปก่อนคนคุยคุยได้แต่อย่าเพิ่งไปคิดจริงจังอะไรกับเขาแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะตกไปเป็นมือที่สามของคนอื่นอย่างที่ไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะคะในช่วงเวลานี้นะเพราะฉะนั้นก็เกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ถ้าข้ามสเต็ปธันวาคมไปได้ก็น่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะต่อมาค่ะไพ่ใบแรกตำแหน่งไพ่ชั้นที่สามแล้วนะมาถึงชั้นที่สามกันแล้วนะคะตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งมรณะมรณะคือเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลหรือว่าเป็นสิ่งที่ใจจดจ่อคาดหวังนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยมันก็มีความคิดโปรเจกต์ใหม่ๆอยากจะทำอะไรใหม่ๆดูบ้างอยากจะลองเปลี่ยนแปลงชีวิตจากที่เคยเป็นมาอยากจะลองหาลู่ทางใหม่ๆจะทำได้ไหมนะคือมันมีค่ะมันมีแนวความคิดแบบนี้อยู่แล้วก็ปากกาเนี่ยเปรียบเสมือนกับเรากำลังคิดแล้วเรากำลังจะลงมือทำแต่ตอนนี้ถามว่าเขียนหนังสือสักตัวหรือยังเนี่ยแค่จุดค่ะแค่จุดลงไปบนกระดาษนั่นหมายความถึงการเริ่มต้นยังไม่มีการขีดเขียนวาดรูปอะไรหรือขีดเขียนเป็นข้อความใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นแค่เรื่องของความคิดแต่ยังไม่เกิดการลงมือทำในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภะสุภะคือความดีงาม ขึ้นไพ่ แหวนแบบโอ้โหวงเบิ่มเลยนะคะเพชรเม็ดเป้งเลยนะคะแล้วก็ประกายเจิดจ้าขนาดนี้นะคะสุภาเนี่ยเป็นเหมือนกับความสุขเป็นเหมือนกับคุณงามความดีนะคะก็หลายๆรายความรักในช่วงนี้มันอาจจะทะเลาะกันมากไม่ค่อยลงตัวกันมากแต่อาจจะจบกันด้วยว่าหรือไงแต่งกันเลยไหม มั่นกันเลยไหมจะได้ไว้วางใจเขาจะได้ไว้วางใจกันอะไรเงี้ยคือบางที มันอาจจะดีนะคะส่วนตัวผมมองว่าเออบางทีมันก็อาจจะดีแต่บางครั้งถ้าเรายังไม่ได้จบปัญหาเก่าด้วยการแก้ไขปัญหาแล้วมาแก้ไขปัญหาโดยการที่เอองั้นแต่งเลยแต่ปัญหาเก่าที่คุณเคยทะเลาะกันมันยังไม่ได้เกิดการแก้ไขอ่ะมันอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์หรือในบางรายเนี่ยถ้าเดินทางกันมาถึงจุดที่ได้ได้ว่าสุกงอมแล้วอิ่มตัวมากแล้วรู้จักกันมาพอสมควรแล้วคุณก็จะมีการวางแผนเกี่ยวกับการมั่นหมายหรือว่าเป็นเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ในช่วงชีวิตปลายธันวามองว่าน่าจะเริ่ม happy ending มากขึ้นน่าจะเริ่มมีความสุขมากขึ้นเป็นภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม ต่อมาค่ะตำแหน่งของกรรมการงานนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ย ใช้ในเรื่องของความสามารถ ในการทำงานจะเป็นผล ในทิศทางที่ดีนะคะเพราะว่าส่วนตัวแล้วการทำงานของเราในช่วงเวลานี้ถ้าจะต้องใช้เงินลงทุนมากๆหรือว่ามีการใช้เรื่องของตัวเงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่จากจะให้เน้นในเรื่องของการใช้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นคำพูดความคิดการกระทำพฤติกรรมการลงมือปฏิบัติอันนี้จะเป็นผลในทิศทางที่ดีสำหรับตัวคุณเองมากกว่านะคะเพราะว่าไพ่นี้เนี่ยเป็นไพ่ตัวแทนของความสามารถอย่างที่บอกไปเนาะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภะลาภะก็คือเรื่องของความมั่นคงในชีวิตอ่าเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เรียนรู้จากคนที่มีความสามารถและมีประสบการณ์มาก่อนนะนี่ตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็น backup อยู่ข้างหลังเห็นไหมแอบมองเขาอยู่ห่างๆแอบมองคุณหมอค่ะคุณหมอถือมีดผ่าตัดด้วยนั่นหมายความว่าท่านเป็นหมอผ่าตัดผ่าตัดมาหลายเคสแล้วนะคะแล้วก็มันเปรียบเสมือนกับเรื่องของประสบการณ์ที่ผ่านมาถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจคุณก็ต้องไปเรียนรู้จากผู้ที่เขาทำธุรกิจและประสบความสำเร็จจริงถึงจะเป็นผลที่ดีและส่งผลกระทบมาถึงความมั่นคงในชีวิตของตัวเราเองในอนาคตด้วยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายาก็คือเรื่องของความ จะต้องระมัดระวังนะคะหรือสิ่งที่จะต้องเตือนกันนิดนึงในเชิงของความเป็นสุขภาพนิดหน่อยนะคะท่านใดก็ตามที่เลี้ยงหมาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะบริวารของท่านช่วงเดือนนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องคอยเช็คอาการคอยสอดส่องดูแลกันด้วยนะคะแต่ว่าภาพรวมอื่นๆในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บคนในครอบครัวก็ไม่ได้มีอาจจะมีห่วงแค่บริวารน้องหมาน้องแมวเนาะต่อมาค่ะสองตำแหน่งสุดท้าย ทาสาแล้วก็ทาสีเป็นตำแหน่งของบริวารเป็นตำแหน่งของลูกน้องหรือว่าคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวเราเองนะคะตำแหน่งแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตำแหน่งที่เป็นเพศเดียวกันเพศเดียวกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าได้คนแก่ๆมาร่วมทำงานแล้วเป็นเพศเดียวกันกับเราเนี่ยจะดำเนินงานกันไปในทิศทางที่ดีมากเขาก็จะเป็นคนที่มี มีความคิดที่เก่งเป็นคนเก่งเป็นคนมีประสบการณ์เป็นคนมีความรู้เยอะนะแล้วเราเองก็จะเป็นเบื้องหน้าที่เวลาออกไปพูดไปทำอะไรตามที่เขาแนะนำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่สองเนี่ยเป็นตำแหน่งของบริวารแต่เป็นเพศตรงกันข้ามนะคะสำหรับคนนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราอาจจะหาคนที่มีความสามารถได้ดีกว่านี้หรือคนที่เก่งได้มากกว่านี้แต่ช่วงเวลานี้ก็เอาว่าได้คนนี้มาก็ถือว่าก้อมแก้มไป ทำงานได้อยู่นะ ไม่ถึงกับเก่งมาก แต่ก็ได้ดีที่สุดเท่านี้ในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นี้นะคะ